เค เราจะมาเล่นปลูกสวนนะ เข้าเลยเข้าเลย ไม่ค่อยสบายนะวันนี้ อีกเจ็ดนาที อืม วันนี้เป็นวันเสาร์นะ วันนี้ไม่ค่อยมีอะไรเยอะ เอาหน้าขาว เดี๋ยวพอเสร็จแล้วไปเล่นอะไรต่อดี อืม เฮ้ยคือฟาด นี่เสียงฝนตกหรือเปล่าไม่รู้เลย ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เอ๊ะ มันมีรหัสหนึ่งผม ผมมีเงินเยอะกว่ารหัสนี้ ทิเลียนอันนี้มันเป็นมี บิลเลียน เอ้ยไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ เครื่องมือ ไหน มาสเตอร์สปริงเกอร์ ตัวไหนเนี่ย นี่นี่นี่อันนี้ เมื่อกี้เพิ่งอัปเดตมาแล้วเราเพิ่งไปซื้อมา เล่นในมือถือนะ ไขควงวาร์ปเลย ไม่ได้ขายบังคับบ้างเจ๊ โอ้ ขออนุญาตไอนะ เสียงไม่ค่อยดีเลย เอ๊ะ แมงโก้กับ เอ่อ อันนี้ส้มเหรอไม่ดิแตงโม เออ งั้น ใช้แตงโมสามอันแล้วก็ สปริงเกอร์ไอ มาสเตอร์สปริงเกอร์หนึ่งอัน โอเค แป๊บนึงนะนี่ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ มั่วหมดเลยนี่นี่อันนี้ ไม่เปลี่ยน อืม นี่เปลี่ยนอีกอันนึง รอดูรอดู รอดูนี่นะอีน้อง เปิดหน้าให้ดูเลย เอ้ย ไม่ อันนี้เพิ่งสั่ง ห้าร้อยล้านเลยเหรอ เออ เฮ้ย อ้าว ฮะ ยังขยายได้อีกเหรอ อืม บล็อกจากไหนเนี่ย โอ้โห โอเค งั้นก็ มีเท่านี้แหละ บ๊ายบาย